สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับแอป readawrite กัน แล้วก็จะมาสอนวิธีการเปิดนิยายด้วยอ่าอันดับแรกก็คือเราต้องมีแอปก่อน เราก็เข้าไปโหลดที่อ่า Play Store ได้เลย พอเราติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีแอปขึ้นมาให้เราใช่ไหม ทีนี้เราจะมาดูที่วิธีการแต่งนิยายใน readawrite อันดับแรกก็คือเรากดเข้ามาที่ฟังก์ชันที่ สี่ ก็คือ writing ซึ่งก่อนที่เราจะสร้างนิยายได้อะอะพูดก่อนละกันอันนี้ลืม ก็คือเราต้องมีบัญชีก่อน พอเรามี Account เสร็จปุ๊บเราก็มาที่ writing ได้เลย พอมาที่ writing ปุ๊บเราก็กดเพิ่มงานเขียนใหม่ อ่ะ เพิ่มงานเขียนใหม่ ทีนี้เราเขาก็จะมีให้เลือกว่าเราจะเอาเป็นนิยาย original หรือ fan fiction นิยาย original ก็คือนิยายที่เราแต่งเองเป็นความคิดของเราเอง ส่วน fan fiction ก็คือเราเอาการ์ตูนหรือหนังที่เราชอบมาแต่งเป็นนิยายแบบที่แบบเหมือน ก็คือแต่งไว้อ่านเองฟินเองหรือว่าจะแต่งเผยแพร่ก็ได้ แต่ว่า fan fiction อะไม่สามารถหารายได้ได้นะ เพราะว่ามันจะมีลิขสิทธิ์ของเจ้าของเรื่องอยู่ แต่ถ้าเราเป็นนิยาย ori เราสามารถสร้างเป็นลิขสิทธิ์เองได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็สามารถหาเงินจากนิยาย ori ได้ วันนี้เราจะมาแนะนำกับ fan fiction ก่อนแล้วกัน fan fiction เนี่ย อันนี้นี่มันจะมีคำแนะนำเขียนกำกับไว้อยู่ เราก็จะมี fic บรรยาย fic chat บทบรรยาย แล้วก็โดจิน fan art โดจิน fan art จะเป็นพวกรูปภาพ fic บรรยายก็จะเป็นตัวอักษรบรรยายปกติ ส่วน fic chat อันนี้จะค่อนข้างพิเศษหน่อย เพราะว่ามันจะคล้ายๆข้อความแชทที่เราใช้คุยกัน ทีนี้อ่าเพื่อความง่ายเราจะมาดูที่ fic chat โอเค อันนี้คือฟังก์ชันที่เอาไว้แต่งนิยายหลายเรื่องในคนเดียวกัน หมายความว่าจะมีคนอื่นเข้ามาแต่งนิยายเรื่องนี้กับเราได้ด้วย ซึ่งเป็นคนที่เราอนุญาตให้แต่งแต่ว่าอันนี้เราจะเลือกเป็นคนเดียวก่อนแล้วกัน แล้วก็กดสร้าง ทีนี้เราก็กดเลือกรูปโปรไฟล์ได้ เราจะสามารถเลือกรูปที่มีอยู่ในรูปภาพของเราก็ได้ หรือว่าจะเป็นโปรไฟล์ที่เขาให้มาก็ได้ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะเลือกรูปแล้วกัน อันนี้ก็คือทุกคนจะเห็นอัลบั้มเราหมดเลย โอ้ my เอ็ม จี my god อืม อ่า เอาสักรูปก่อนละกันเนอะ เป็นรูปอะไรดี อืม รูป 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 อ่ะ รูปพิพิธภัณฑ์แล้วกัน รูปพิพิธภัณฑ์เข้าไป แล้วก็กดโอเคเลย ทีนี้เราก็จะมีชื่อเรื่องใช่ไหม แล้วก็อันนี้นามปากกา ฉันมีนามปากกาสองตัว เราสามารถเลือกนามปากกาได้เลย อ่ะ โอเค ต่อไปก็คือเพิ่มชื่อเรื่อง เออ เพิ่มชื่อเรื่องเราจะแต่งเป็นชื่อเรื่องอะไรก็ได้ เดี๋ยวตั้งไว้ก่อน แล้วก็คำโปรย เรื่องเนี้ยเราทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร สมมติว่าทำเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์เนอะ ก็เขียนไปเลยพิพิธภัณฑ์ แบบพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ผีสิงอะ เอาเป็นหมวด เอาเป็นหมวดแบบน่ากลัวน่ากลัว ผีพิพิธภัณฑ์ผีสิง แล้วก็อืม something ก็คือ จะน่ากลัวแค่ไหน ไม่เอาดีกว่าพิพิธภัณฑ์ผีสิง วาร์ปไปอดีตอะเราแต่งเป็นแนวแฟนตาซีนะ แล้วก็หมวดหมู่หมวดหมู่หลักก็คือเมื่อกี้อย่างที่เราโปรยคำโปรยไว้เราอยากได้เนื้อเรื่องประมาณไหนพิพิธภัณฑ์ผีสิงกับวาร์ปไปอดีตใช่ไหม แล้วก็เลือกเลย อันนี้เป็นหมวดหลักก่อน เราจะเอาเป็น novel love novel ก็ได้ก็คือนิยายรักฟรีสไตล์ก็คือแต่งไปเรื่อย girl love กับ boy love ก็คือหญิงหญิงหรือชายชายเราจะเป็นฟรีสไตล์แล้วกันฟรีสไตล์แล้วก็หมวดหมู่ หมวดหมู่รองก็คือเหมือนที่เราบอกเมื่อกี้เมื่อกี้เรา อ่าคืนฟ้าหม่นดราม่านี้ ห้วงอดีตบลาบาบาคืนโหยหวนอ่ะคืนโหยหวน แล้วก็มิติควอนตัม อันไหนอันไหนเหมาะกว่าคืนโหยหวนคืนโหยหวนเหมาะกว่า โอเคแล้วก็เพิ่มหมวดหมู่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ใส่ fan tag ก็คือ fan fiction เมื่อกี้ใช่ไหม เราเอาอะไฮคิวก็ได้โอเคไฮคิว ทีนี้หมวดหมู่รองไม่ใช่หมวดหมู่รองแท็ก สืบสวนมาเรื่อยบาบาบาผีแท็กผี แล้วก็ปริศนาอ่ะ เราก็ใส่ไปตามหมวดหมู่นิยายที่เราแต่งระดับเนื้อหาของเรทอันนี้จะเป็นอายุที่เข้าอ่านได้เราก็จะเอา สิบสาม ปีขึ้นไปละกัน เพราะว่าเราไม่ได้แต่งอะไรลามกนะคะ อันนี้จะเป็นเว็บเว็บก็คือเหมือนเว็บที่เขาไว้ขายหนังสือแบบออนไลน์เหมือนเราไปร้านหนังสือนี่แหละก็จะมีลิขสิทธิ์ถูกต้อง ถ้าเราถ้าเราเป็นนักเขียนแบบที่หารายได้เราก็สามารถทำเว็บได้ แต่ว่าจริงๆ fan fiction มันหารายเราไม่แนะนำให้หารายได้จาก fan fiction เพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์ อ่ะทีนี้เราทำเป็นของไฮคิวเนาะแล้วก็ต่อไปเลย เพิ่มตัวละครเพิ่มสักสองตัวแล้วกัน อันนี้เราก็จะสามารถใส่รูปของตัวละครได้ แล้วก็ เราก็ยังไม่ใส่แล้วกัน ชื่อ เจ เจ ไป สถานะตัวละครไม่มีซ่อนตัวละครก็คือมันจะไม่โผล่ไปที่หน้าโปรไฟล์ แต่ถ้าเราไม่ได้กดซ่อนตัวละครมันก็จะมีที่หน้าโปรไฟล์เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดู อันนี้ชื่อ นานาก่อนอะนานาไป ถ้าเรากดซ่อนตัวละครเดี๋ยวจะให้ดูนะ มี เจ เจ กับนานาละสร้างนิยาย อ่ะพอเราสร้างนิยายเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นให้เราเลยว่าอันเนี้ยคือเป็นหน้าปกของนิยาย อันนี้เราสามารถเพิ่มเนื้อหาตรงนี้ได้ ทีนี้ถ้าเรากดเผยแพร่ปุ๊บเนี่ย อย่างเรากดเผยแพร่นิยายเรื่องเนี้ย ก็จะเผยแพร่ไปที่สื่อออนไลน์หมายถึงว่า ถ้าเราไปพิมพ์หานิยายเรื่องเนี้ยมันก็จะขึ้นให้ แต่ว่าเดี๋ยวเรายังไม่เผยแพร่เนาะ ยังไม่จบ อันนี้ก็คือถ้าเรากดจบปุ๊บ หมายความว่าเนี่ยตอนที่เราแต่งไปแล้วก็คือมันจะขึ้น มันจะขึ้นในหน้าโปรไฟล์ว่าจบ พอคนอ่านมาอ่านเขาก็จะรู้สึกว่าโอเค เราจะอ่านเรื่องนี้จะถึงจบตอนแล้วก็จะได้ไม่ต้องรออัพอะไรทำนองนี้นะ ทีนี้มันจะขึ้นซ่อนใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปดูที่ทดลองอ่าน นี่คือทดลองอ่านนะ ก็จะมีอย่างอันเนี้ยคือหน้าโปรไฟล์ ถ้ามันจบมันก็จะขึ้นว่าเนี่ยเรื่องนี้จบแล้ว นี่มันก็จะมีเพิ่มเข้าชั้น ผีปริศนานี่ก็คือแท็กที่เราแท็กเอาไว้ทั้งหมด แล้วก็ เจ เจ เห็นไหมเมื่อกี้มันมีนานาด้วย แต่ว่านานาไม่ขึ้นมาเพราะว่าเรากดซ่อนไว้ อันนี้ก็จะเป็นตอนที่เราสามารถอ่านได้ นะทีนี้เราจะมาสอนวิธีการแต่งกัน ก่อนอื่นเลยก็คือเราจะมาแนะนำเรื่อง แล้วก็แนะนำเรื่องเนี่ยเราจะเขียนยังไงก็ได้นะ เขียนเป็นแบบ feel ตัวละครคุยกัน หรือว่าเขียนเป็นเกริ่นเนื้อเรื่องเหมือนคำนำอะไรแบบนี้ก็ได้ เราจะเขียนว่า เจ เจ เป็นผู้มีเซนส์ สามารถมองเห็นผีได้ อ่ะ แค่นี้แล้วกัน บันทึก โอเค ทีนี้เราก็จะมาเพิ่มตอนกัน เราสามารถเลือกเป็นบรรยายกับแชทได้ ถ้าเป็นนิยายแชทมันก็จะ อ่ะ ตอนที่สิบเอ็ด เอ้ย ตอนที่สิบเอ็ดเลย ตอนที่หนึ่ง ถ้าเป็นนิยายแชทก็คือเหมือนคนคุยกัน วิธีการแต่งมันก็จะมีตรงนี้นี่ตัวละคร เราเลือกได้ว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนมาคุยกัน ฟังก์ชันหลักๆทั้งหมดมันจะมีทั้งหมดสี่ฟังก์ชัน อันนี้คือจะเป็นแบบพิมพ์ทั่วไปก่อนนะ พิมพ์ทั่วไปก็คือตัวละครสนทนากันอย่างสวัสดีจ้า หนู อ้าว อ๋อ ลืมเลือกตัวละครใช่ เราต้องกดเลือกตัวละครด้วยนะ จะพิมพ์ แล้วก็พอเราพิมพ์เสร็จใช่ไหม มันจะเลือกฝั่งได้ ว่าไงลูกสาว อ่ะ ว่าไงลูกสาวไป ทีนี้ ถ้าเราอยากเปลี่ยนให้ตัวละครถ้ามันเป็นแชทก็คือมันจะคุยได้สองฝั่งใช่ไหม แล้วก็กดเปลี่ยนได้เลย ถ้าเป็น ถ้าเป็นแชทกลุ่มแบบกลุ่มก็ได้นะ ทีนี้ฟังก์ชันที่สองก็คือฟังก์ชัน อ่า จะเรียกว่าบรรยายอ่ะ เรียก เรียกแบบง่ายๆก็คือฟังก์ชันบรรยาย เราพิมพ์ข้อความวันหนึ่ง นี่ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ อ่ะ เรียกว่ากลุ่มสิบ สมมติชื่อ สมมติชื่อแชทมันคือกลุ่มสิบนะ มีสิบคนอะไรอย่างเงี้ย เอากดผิด กลุ่มสิบ อันนี้กลุ่มสิบมีสิบคนใช่ไหม เจ เจ มา คนที่หนึ่ง เจ เจ พิมพ์ อันนี้ก็คือ เจ เจ จะเป็นมนุษย์ที่อยู่ในกลุ่ม เราก็สามารถสลับฝั่งได้ โอเค ทีนี้ฟังก์ชันต่อไปของฟังของการบรรยายก็คือจะสามารถใส่รูปภาพได้ แล้วก็กดรูปภาพตรงนี้ แล้วเราก็เลือกรูปที่จะใส่ได้เลย อ่ะ อย่างแหวนเนี่ยใส่ไป มันก็จะขึ้นมาตรงกลาง หรือไม่ก็ฟังก์ชันข้อความลัด ข้อความลัดก็คือเราจะใช้ข้อความที่มันคืออย่างชื่อกลุ่มอย่างเงี้ย อ่ะ อย่างกลุ่มสิบ ถ้าเราใช้บ่อยแล้วเราขี้เกียจพิมพ์ซ้ำใช่ไหม เราก็ใส่ในข้อความลัดได้เลย ก็เป็นกลุ่มสิบ เพิ่ม แล้วก็กดกลุ่มสิบ แต่ว่าสามารถใช้ได้เลย พอเราเพิ่มปุ๊บเราก็มากดข้อความลัดตรงนี้ แล้วก็เพิ่มข้อความอันเนี้ยคือข้อความใหม่ที่เราจะเพิ่ม ส่วนจัดการก็คือสมมติเราจะเปลี่ยนกลุ่มสิบใช่ไหม สมมติมันเพิ่มมาสิบเอ็ดคนเนี่ย แล้วก็กลุ่มสิบเอ็ด ให้กลุ่มสิบ อ่ะ กลุ่มสิบมีสิบเอ็ดคน อย่างนี้ มันก็จะเปลี่ยนให้เรา เราก็จะสามารถใช้เป็นกลุ่มสิบเอ็ดได้ ทีนี้ฟังก์ชันต่อไปก็คือฟังก์ชันพวกแชทแบบทั่วไป อย่างอันนี้ก็คือจะเป็น voice จะเป็นเสียง มันจะมีสองอันก็คือเสียงที่เรา เสียงที่เราสามารถกดฟังได้กับอันที่ไม่มีเสียงคือขึ้นไปเฉยๆว่าเราพูดไปกี่นาที เดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนอย่างสมมติว่า เจ เจ พูดหานานๆสองนาทีอะเราก็สร้างไปสองนาที เดี๋ยวสองนาที อ่ะหนึ่งนาทีก่อนหนึ่งนาทีสร้างปุ๊บ นานาก็จะพูด นานาก็จะพูดหาเจเจสองนาทีหนึ่งนาทีเจเจถ้าเจเจอยากจะตอบเป็นข้อความเสียงปุ๊บกดผิดเจเจจะตอบเป็นข้อความเสียงปุ๊บเรากดไป แล้วเราก็จะมี voice ตรงนี้กดไปมันก็จะมีข้อความให้เราเขียน อ่ะสมมุติโอเคเดี๋ยวไปจัดการให้อันนี้คือเจเจพูดกับนานา แล้วก็กดเลยให้ สร้าง นี่อันนี้คือเจเจใช่ไหมเราอยากให้เจเจมาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็กดเจเจหรือถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนใจเราอยากให้นานาเป็นคนพูดเราก็กดบนหัวตรงเอ่อหัวตรงนี้ ก็คือกดตรงรูป อ่าโปรไฟล์แล้วก็กดเปลี่ยนเป็นนานา นานาก็จะกลายเป็นคนพูดแทน หรือถ้าเราอยากเป็นอีกเปลี่ยนกลับไปเป็น เจ เจ แล้วก็สลับฝั่งแบบนี้ก็ได้ อ่าทีนี้อันต่อไปก็คือจะเป็นฟังก์ชันรูปภาพ อันนี้ก็คือรูปที่เราจะอัพลงนั่นแหละ แต่ว่ามันจะต่างจากอันก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นตัวละครส่งรูป เมื่อกี้คือรูปตรงกลางใช่ไหม มันจะใช้ในการบรรยายสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คนตรงกลางก็จะเป็นเหมือนตัวละครส่งรูป อ่ะสมมติให้นานาเป็นคนส่ง นานาก็จะส่งแชทมาแบบนี้ แล้วก็อันสุดท้ายสติกเกอร์ สติกเกอร์เนี่ยจะเป็นของที่แอปให้มาอยู่แล้ว เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าอยากให้ตัวละครส่งสติกเกอร์อะไร อย่างเช่น อ่ารออีบุ๊กจ้า กัดหมอน ฉีกหมอน อะไรอย่างนี้ โอเค ทีนี้ฟังก์ชันก็มีครบแล้ว เดี๋ยวจะมาสอนวิธีแบบ การอัปโหลด อ่ะ ใช่ มีอีกเรื่องนึงก็คือ อย่างเวลาตัวละครเราพิมพ์พิมพ์ตึ๊ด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 ถ้าสมมติว่าตัวละครพิมพ์ผิดเนี่ย เราสามารถกดไปแล้วก็กดแก้ไขได้ นานา มากี่โมง กี่โมง สมมตินานามากี่โมง แต่ว่า เอ้ย เราพิมพ์ผิดนี่ เราไปพิมพ์ตัวละครของนานา แล้วก็กดเปลี่ยนฝั่งได้ กดเปลี่ยนตัวละครได้ อันนี้ก็คือขั้นตอนการแต่งคร่าวๆ แล้วก็ อันนี้จะเป็นการแก้ไข หมายความว่าเราสามารถกด สมมติเราอยากลบข้อความเมื่อกี้ที่เราพิมพ์ไปมั่วๆ แล้วก็กด จริงๆมันกดลบได้เลยนะ แต่ว่าเราจะสามเราลบตรงนี้ก็ได้ แล้วก็กดเสร็จสิ้น ถ้าจะกดลบข้อความเลยอย่างเราเราอีบุ๊กจ้าเรากดผิดเนี่ย เราก็กดสามจุดตรงนี้ มันก็จะมีลบ แล้วก็แทรกข้อความด้านบน อันนี้ก็คือเหมือนที่เวลาเราพิมพ์อะ ถ้าเกิดสมมติเราจะกลับไปพิมพ์ตรงจุดนี้ใช่ไหม ตรงจุดเนี้ย แต่ว่าเราพิมพ์ไปแล้วสามข้อความแล้วเราขี้เกียจลบอะ เราก็กดแทรกข้อความด้านบน แล้วก็พิมพ์ว่า แล้วจะมา งั้นก็ มา พร้อมกันก็ได้อะ สมมติเราพิมพ์แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็กดส่งไป เนี่ยมันก็จะขึ้นมาข้างบนให้ เราไม่ต้องลบข้อความที่เหลืออะออก ฟังก์ชันของการแต่งแบบที่นิยายแชทก็จะมีแค่นี้ แล้วก็กดบันทึกได้เลย บันทึกเข้าสู่ระบบแล้วมันก็จะมี อันนี้คือเรายังไม่ได้เผยแพร่นิยาย หมายความว่าต่อให้เราเผยแพร่ตอนนี้ไปก็จะไม่มีคนเห็น แต่เราก็สามารถกดเผยแพร่ไปก่อนได้นะ เพราะว่าพอเราเผยแพร่เสร็จปุ๊บเนี่ย เรากดเผยแพร่นิยาย มันก็จะเผยแพร่อันนี้ให้ทันทีเลย ทีนี้เราจะมาดูที่ขั้นตอนการบรรยาย บรรยายก็จะเป็นแบบทั่วไปเลย แล้วก็ตั้งชื่อเรื่องก่อน แล้วเราก็ฟังก์ชันมันก็จะเป็นฟังก์ชันแบบทั่วไปเลย ก็คือเหมือน Word อะจริงๆเราแต่งใน Word ก่อนแล้วเอามาใส่ก็ได้นะ เพราะว่าแบบนักเขียนมืออาชีพส่วนใหญ่เขาก็ทำแบบนี้กัน อันนี้ก็จะเป็นพวกก็คือฟังก์ชันแบบทั่วไป อะไรอย่างนี้ แล้วก็สมมติเราพิมพ์ไปใช่ไหม มันก็จะมีระบบ บอกให้ว่าเราพิมพ์ไปกี่คำ อ่ะ ทีนี้ บันทึก อ่ะ สมมติเราบันทึกแล้วเราก็เผยแพร่ ทีเนี้ยเรามีแบบแชทแบบบรรยายแล้วมันก็จะมีขึ้นบอกให้ว่าเป็นแชทหรือว่าเป็นบรรยาย ถ้าเราไม่อยาก ถ้าเราไม่อยากเผยแพร่แล้วเราทำไง เราก็กดปิดไม่เผยแพร่ได้ ตอนมันก็จะหายไป ผู้ผู้อ่านก็จะไม่เห็น ทีนี้ฟรี อันนี้ก็คือมีการตั้งราคาเหมือนที่เราบอกเมื่อกี้ fan fiction ไม่ควรตั้งราคา แต่ว่าถ้าเราแต่งเป็น original เราก็สามารถตั้งราคาเองได้ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาทดลองอ่านกัน เวลาที่เราอยากรู้ว่านิยายของเราอ่ะ พอแต่งเสร็จออกมา หน้าตามันเป็นประมาณไหน เราก็กดทดลองอ่าน แล้วเราก็เลื่อนดูได้เลย พอเราอัพ พอเราอัพโหลดนิยายลงไปแล้ว เราจะสามารถค้นหาได้นะ นี่เห็นไหม มันก็จะขึ้นมา อันนี้คือนิยายที่ฉันแต่งเอง เขาหล่อนะ แต่เพื่อนเขาแปลก ตัวละครอันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่แสดงได้ จริงๆตัวละครมันมีเยอะมากเลย แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือระบบ Your Name ก็คือเราสามารถตั้งตัวละครขึ้นมา แล้วก็ให้ผู้อ่านสามารถเปลี่ยนชื่อเองได้ อย่างอันนี้ชื่อฟ้าแล้วกัน ฟ้า เวลาเรากดเข้าไปอ่านอะ ตัวละครที่ถูกเปลี่ยนชื่ออะ มันก็จะมีกรอบสีฟ้าขึ้นให้อย่างแต๋ว ถ้าสมมติเราเปลี่ยนเป็นแต๋วเนี่ย เราเปลี่ยนจากแต๋วเป็น เป็นนาโนแล้วกันอะ เปลี่ยนจากแต๋วเป็นนาโน เปลี่ยนจากแต๋วเป็นนาโนปุ๊บ ชื่อตัวละครตัวเมื่อกี้ก็จะเปลี่ยนเป็นนาโน นี่นาโน นี่อย่างมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ประธานบริษัท อ่ะ อย่างเรื่องนี้เนี่ย ก็คือเรื่องที่เราแต่งเองที่เราชอบเอาไปลงในช่อง TikTok นะคะ จะเป็นตัวละคร มันก็จะมีพวกตอนพวกอะไรให้เรา แล้วเราก็กดอ่านได้เลย ก็จะเป็นแท็กทั่วไป อย่างอันเนี้ยเป็น fanfic ori คือแฟนฟิกอะมันสามารถแต่งเป็น original ได้นะ หรือว่าจะแต่งเป็นแบบ อ่า พวกที่เราชอบก็ได้ แต่จริงๆอะมันแต่งเป็น original ของเราได้เหมือนกัน มันเป็นนิยายทั้งหมดที่เราแต่ง แล้วก็เมื่อกี้มันน่าจะอัพแล้วนะ T T Y Y U U U อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปเปิดดูกันดีกว่าทุกคน T T T Y Y U U U อ่ะ ลองดูสิ นี่ขึ้นมาแล้ว มันก็จะมีให้เราติดตามได้ เราจะเพิ่มเข้าชั้น กด love แล้วเพิ่มเข้าชั้นก็ได้ อันนี้คือเราติดตามนิยายตัวเองได้นะคะ แต่ว่าตอนเราไม่ได้เผยแพร่มา เพราะว่าเมื่อกี้เราปิดตอนไป ถ้าสมมติว่าเราเปิดตอนปุ๊บเนี่ย อ่ะ เปิดตอนแรก เผยแพร่ ยืนยัน แล้วก็เข้าไปดูเลย เมื่อกี้เรากดเผยแพร่ไป ชึบ T T Y Y U U U อะไรเมื่อกี้ เรากดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีตอนให้อ่านละ นี่ นี่ก็คือฟังก์ชันทั้งหมดของการแต่งนิยาย ขอบคุณที่ทุกคนฟังมาถึงตอนนี้นะ คลิปยาวมากเลย บ๊ายบาย ไปก่อนละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ